สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีน แล้วก็ชื่นชอบการฟังแล้วก็การอ่านนวนิยายจีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ เดี๋ยวหวานจะมาเสริมตัวละครให้นะคะ ก็คือรายละเอียดของเว่ยถิงอวีนั่นเองค่ะก็ตัวละครตัวนี้นะคะ หวานว่าในส่วนของทีวีหรือว่าละครนั้นก็ทำออกมาให้พวกเรารู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีเนาะตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงแรกๆนะคะ จริงๆแล้วไอ้ฉากที่เห็นว่าเขาไปปั๊มป้ามกันกับทางโต้หมิงในครัวน่ะมันไม่มีในนวนิยายต้นฉบับหรอกเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องราวที่ถูกเพิ่มเข้ามาในบทละครเพื่อทำให้เห็นถึงความคับแค้นใจของนางเอกของพวกเราให้มันมีความมันๆน่ะคือตลาดละครชอบแบบนี้ <laughs> ตลาดละครชอบแบบนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นมาแต่จริงในนิยายไม่มีนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยในนิยายเป็นอย่างไร แต่หวานขอจัดให้เขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ที่น่าสงสารมากๆอีกหนึ่งตัวละครในนิยายกันเลยนะคะ ในงานต้นฉบับนะคะ เว่ยถิงอวี้ เว่ยถิงอวี เออ เว่ยถิงอวีเนี่ยเขาถูกแม่ของเขานะคะ พาไปเยี่ยมบ้านตระกูลโต้ค่ะ ก็คือไปบ้านของโต้เจ้านะคะ ตอนที่เขายังเด็กมากๆเลยค่ะ ท่านแม่นะคะของโต้เจ้านั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้น แล้วก็ยังเสนอให้แบบโต้เจ้าเนี่ยได้มาแต่งงานกับเว่ยถิงอวี้เมื่อพวกเขานั้นโตขึ้นมาอีกด้วยนะคะ เหตุผลในการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่าหวังอิงเฉียนเนี่ยค่ะตอนนั้นตั้งครรภ์แล้วในเวลานั้นนะคะ ทีนี้ท่านแม่ของโต้เจ้าก็กังวลว่าเดี๋ยวโต้ซืออิงอะค่ะพ่อก็คือโต้เจ็ดนั่นน่ะจะไปหลงรักนะหัวปักหัวปั๊มกับเมียใหม่ก็คือหวังอิงเฉียในอนาคต ดังนั้นจึงกังวลใจมากว่าลูกสาวคือโต้เจ้านั้นจะมีความเป็นอยู่ในบ้านตระกูลโต้ไม่ดี ก็เลยพยายามคือหาบ้านใหม่ให้กับลูกสาวคือแต่งงานออกไปกับทางด้านของจี้หนิงโหนั่นเองนะคะ แต่งไปที่ตระกูลเว่ยค่ะ แล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะ เว่ยถิงอวีนี่ก็เป็นลูกชายคนโตของตระกูลเอ่อตระกูลโหที่จะแบบได้ได้สืบทอดยศตำแหน่งต่อไปนะคะ ถือว่าเขาเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ <laughs> เป็นผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในอนาคตค่ะ ทีนี้ท่านแม่นะคะของเว่ยถิงอวีนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ไม่เห็นด้วยตั้งแต่เด็กแล้วค่ะท่านแม่ก็บอกว่าเออตัวนางเองไม่สามารถจะตัดสินใจเรื่องราวการแต่งงานของเว่ยถิงอวีลูกชายของนางได้ในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าพอในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเว่ยถิงอวีนั้นจะสืบทอดตำแหน่งโหในอนาคตแล้วก็คือ ณจุดเนี้ยคือแม่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอได้ตำแหน่งโหแล้วก็ก็คือเหมือนสะใภ้อ่ะเอาง่ายๆคืออาจจะแบบต้องไปตัดสินกันใหม่อาจจะต้องเป็นแบบตระกูลที่มีชื่อเสียงอะไรก็ว่าไปแต่แม่ของเว่ยถิงอวีก็ไม่ได้พูดให้ชัดเจนหรอกนะเพียงแต่บอกว่าเอ้ยตอนนี้ยังเด็กอยู่ยังไม่ต้องหรอกนะแต่นี่คือในใจไงในใจก็คิดว่าเดี๋ยวลูกชายของนางก็ได้สืบทอดตำแหน่งโหเดี๋ยวก็หาได้แหมผู้หญิงจะเอาจะเอาแบบเออระดับลูกสาวขุนนางอะไรขนาดไหนก็ว่าไปนะคะนี้หลังจากนั้นค่ะเวลาผ่านไปเด็กสองคนก็โตขึ้นเรื่อยๆอันนี้หวานกำลังเล่าในนิยายนะเพื่อนๆผ่านไปนะคะเวลาผ่านไปผ่านไปค่ะทั้งสองครอบครัวก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะทางด้านของเหอวี่ค่ะซึ่งเป็นหลานชายของเหอเกอเหล่ามาตกหลุมรักนะคะโตเจ้าโตเจ้านางเอกของพวกเราจากนั้นก็ส่งคนให้มาขอโต้เจ้าไปแต่งงานค่ะทีนี้ทางด้านของโต้เจ้าไม่ต้องการแต่งงานกับเหอวี่นะคะดังนั้นเนี่ยนางก็เลยอ้างเรื่องการมั่นหมายด้วยวาจาขึ้นมาซึ่งโต้เจ้าอ่ะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไงก็เอามาเป็นเกราะกำบังนั่นเองค่ะโดยการที่ดึงเอาชื่อของเว่ยถิงอวีนั้นออกมานะคะเพื่อไม่ให้ทางด้านของตระกูลเหอมาขอตัวเองได้สำเร็จนั่นเองค่ะซึ่งเป็นในขณะเดียวกันทางด้านของเว่ยถิงอวีนะคะฝ่ายชายก็โตเป็นหนุ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเขาได้มาเห็นโต้เจ้านางเอกของเราในช่วงที่โตขึ้นเป็นสาวแล้วเขาก็แบบสนใจโต้เจ้าทันทีเลยนะคะอุ๊ยผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยนะคะนอกจากนี้นะคะท่านพ่อของเว่ยถิงอวีนั้นเสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะก็เลยทำให้คือเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะก็ทำให้ครอบครัวตระกูลเว่ยนั้นตกต่ำลงก็คือกลวงไม่มีเงินนั่นเองดังนั้นแล้วนะคะทางด้านตระกูลเว่ยก็เห็นว่าตระกูลโต้นั้นร่ำรวยเงินทองแล้วแม่ของเอ่อโต้เจ้าก็รวยด้วยอะไรด้วยก็เลยอ่ะมามา พูดถึงสัญญาที่ตัวเองนั้นทางฝ่ายตัวเองไม่สนใจในช่วงแรกอะค่ะก็เลยยืนยันว่าเอาเอาสัญญาตามปากเปล่านั่นแหละให้เด็กทั้งสองคนนั้นแต่งงานกันอย่างเป็นทางการนะคะดังนั้นค่ะเมื่อพิจารณาจากขั้นตอนของการก่อตัวของการมั่นหมายในครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นทางท่านแม่ของโต้เจ้าเป็นฝ่ายเริ่มขึ้นมาก่อนนั่นเองแล้วก็ต่อมาก็เป็นโต้เจ้านางเอกของพวกเราที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเอามาพูดอีกเพื่อป้องกันไม่ให้ตระกูลเหอนั้นมาขอนางอีกก็เป็นเหมือนฝ่ายหญิงเป็นผู้เริ่มต่อเริ่มก่อนตลอดเลยนะคะส่วนครอบครัวตระกูลเว่ยของเว่ยถิงอวีนั้นเพียงแค่ตามน้ำค่ะให้ความร่วมมือไปนะคะแต่พวกเขาก็ไม่คาดคิดว่านะคะโต้เจ้านั้นจะมาใช้ประโยชน์แบบจากพวกเขาอะไรแบบนี้เมื่อเห็นว่างานแต่งงานใกล้เข้ามาแล้วนะคะทางด้านของจี้ยงค่ะลูกพี่ลูกน้องของโต้เจ้านั้นก็กระโดดออกมานะคะแบบประมาณว่าเออไอ้เจ้าเว่ยถิงอวีเนี่ยไม่ดีพอที่จะมาเป็นแบบมามาเป็นเจ้าบ่าวของทางโต้เจ้าอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยตัวที่ตัวละครที่เริ่มคิดค้นวิธีการขัดขวางการมั่นหมายก็เป็นจี้ยงนั่นแหละค่ะ ไม่ให้แต่งเนาะไม่ให้แต่งค่ะ นี่มีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่เขาคิดว่าเว่ยถิงอีนั้นไม่คู่ควรกับโต้เจ้านั่นก็คือเว่ยถิงอีนั้นซื่อบื้อนะคะ ทึ่มทื่อ ซื่อสัตย์มากเกินไปเชื่อคนในครอบครัวมากเกินไปนั่นเองค่ะ ซึ่งณตรงนี้นะคะก็ทำให้ทางด้านของจี้ยงนั้นแบบแสดงท่าทีรังเกียจผู้ชายแบบนี้ ก็คือมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวโต้เจ้าแต่งเข้าไปเนี่ยก็ต้องโดนทั้งแบบผู้อาวุโสในตระกูลที่เหลืออยู่อ่ะของตระกูลเว่ยนั้นโดนลุมแน่ๆ เพราะว่าเจ้าเว่ยถิงอีนี่ไม่มีความสามารถในการดูแลปกป้องใครได้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วมันก็เลยมีฉากที่พวกเราได้เห็นเนี่ยบนบนหน้าจอทีวีมาด้วยเนาะเขาก็มีจี้ยงเอาเอาไวน์เอาเหล้าอะค่ะที่ผสมยาเนี่ยให้ทางด้านเว่ยถิงอีได้ได้กินไปแล้วก็เมาหมดสตินะคะ จากนั้นก็จ่ายเงินให้กับนักแสดงชายค่ะ ไปดึงเว่ยถิงอีเนี่ยเข้าไปในห้องของนักแสดงชายผู้นี้แหละเพื่อไปค้างคืนในนั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยในนิยายนะคะจี้ยงก็ กระพือข่าวลือไปนะคะว่าเว่ยถิงอีนั้นชอบผู้ชายค่ะ เป็นแบบผู้ชายแนวตัดแขนเสื้อ <laughs> ทำให้ชื่อเสียงของเว่ยถิงอีนั้นเสียหายนะคะ ต่อมานะคะเขาก็มาข่มขู่โต้หมิงแล้วก็ขอให้โต้หมิงนั้นไปเกลี้ยกล่อมเว่ยถิงอีค่ะ โดยอ้างว่าโต้เจ้านั้นต้องการจะส่งข้อความถึงเว่ยถิงอีเพื่อหารือเกี่ยวกับการแต่งงานของพวกเขานะคะ เขาก็จึงหลอกลวงให้เว่ยถิงอีนั้นเข้าไปที่วัดต้าเซียงกัวค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เว่ยถิงอีมาถึงนะคะ เขาก็ประกาศว่าเนี่ยได้เชิญโต้หมิงให้มาเยี่ยมชมเอ่อให้มาหาที่วัดไอ้ต้าเซียงกัวด้วยกับเขานะคะ ซึ่งจุดนี้ต่างจากในในละครเพื่อนๆเห็นไหมคะ ในนิยายก็คือไอ้เจ้าจี้ยงเอ่อสร้างเรื่องราวว่าทางด้านเว่ยถิงอีกับโต้หมิงนัดเจอกันที่วัด แต่ว่าในละครนั้นให้ไปอยู่ในห้องเดียวกันจับขังไว้ที่ที่หอแห่งหนึ่งที่หอแสดงเอ่อหอแสดงการละครแห่งหนึ่งนะคะคือมันก็จะมีการเปลี่ยนในรายละเอียดไปค่ะ ทีนี้ก็อ่ะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ตระกูลโตนั้นก็รวมทั้งโต้เจ้าด้วยก็ไม่เคยที่จะมานั่งลงแบบพูดคุยกันอย่างเป็นทางการเลยกับเว่ยถิงอีนะคะ แล้วก็พอได้ข่าวว่าเว่ยถิงอีนั้นเป็นแบบพวกชอบตัดแขนเสื้อแล้วแถมไปนัดพบกับทางโต้หมิงแบบซึ่งมันเป็นสิ่งที่ห้ามในสมัยโบราณอ่ะเพื่อนๆแบบผู้หญิงโต้หมิงนั้นก็แบบไม่ใช่คนที่จะมาแต่งงานกับเว่ยถิงวี่ไงแล้วไปนัดพบกันเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ผิดจารีตไงทางด้านโต้เจ้าเองก็เลยแบบเอ้ยงั้นก็ยกเลิกพวกฉันต้องการยกเลิกการมั่นหมายนะคะแต่ทีนี้ค่ะพวกเขากลับคิดที่จะใช้วิธีการที่น่ารังเกียจเหล่านี้แหละเพื่อทำลายชื่อเสียงของเว่ยถิงวี่แล้วก็ เอ่อจุดนี้นะคะก็ยุติการมั่นหมายค่ะเอออันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนิยายนั่นเองนะคะเห็นไหมเว่ยถิงอวีไม่ได้ทำอะไรที่ที่แบบเลวร้ายอะไรเลยนะคะในส่วนของนิยายต้นฉบับเนี่ยทีนี้เมื่อเห็นว่าวิธีน่ารังเกียจเหล่านี้นะคะยังเอ่อคือทางด้านตระกูลเว่ยเองก็มองออกว่ามันน่าจะเกิดจากแบบความคิดที่แยบยลน่าจะเป็นความคิดของไอ้ทางด้านตระกูลโต้เองเลยหรือเปล่าคือไม่มีใครคิดว่าเป็นแผนการของจี้ยงนั่นเองนะคะทางด้านของหวังอิงเฉียค่ะก็หยิบยกเรื่องเรื่องเนี้ยคือยังอยากจะแบบส่งทางด้านโต้เจ้าขึ้นมาอีกนะคะทีนี้ทางด้านของตัวของหวังอิงเฉียนั้นไปกระตุ้นค่ะให้กับเอ่อโต้ซืออิงนะคะได้แบบเออช่วยพูดคือเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมสามีก่อนซึ่งสามีก็คือพ่อของนางเอกของพวกเราเรียกได้ว่าแอบจุดไฟอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วก็เลยมีเขาเรียกว่ามี พิธีการดูดวงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะก็เลยเกิดขึ้น มีเขาเรียกว่าพิธีบูชาสวรรค์นะคะแล้วก็โลกนั่นเองแล้วก็ดูว่าเออมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยถือได้ว่าคำทำนายออกมามีความอัปยศอดสูต่อตระกูลเว่ยนั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของเอ่อตระกูลตระกูลของตระกูลเว่ยเนี่ยคือด้วยความที่เว่ยถิงอวี้เองนะคะก็มีความเขาเรียกว่าประทับใจกับโต้หมิงที่ไปเจอกันที่วัดด้วยนะเพื่อนๆดังนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยยังไงดีล่ะก็ก็เลยเห็นว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเขาก็อยากแต่งงานกับโต้หมิงมาเป็นภรรยาของเขานะคะก็เป็นการรักษาศักดิ์ศรีของโต้หมิงด้วยเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็เห็นได้ว่าทางด้านเว่ยถิงอวีนั้นในนิยายก็มีความรับผิดชอบอยู่แล้วก็แบบเขาก็ดูว่าจะรักโต้หมิงจริงนะแม้ว่าอืมยังไงดีล่ะ <laughs> คือ บอกบอกไม่ถูกเหมือนกันคือเขาก็ไม่ได้เจอโต้หมิงหลายครั้งเหมือนในละครน่ะแต่ว่าเขาก็ก็ยังคงมีความเขาเรียกว่ามีความของความเป็นสุภาพบุรุษที่จะรักษาชื่อเสียงของผู้หญิงคนนี้เอาไว้นั่นเองนะคะทีนี้ในนิยายเนาะตัดฉึบตัดฉึบนะคะมันก็จะมีผู้อำนาจทายาทรุ่นที่สองในเมืองหลวงที่เป็นขุนนางใหญ่ไม่ยอมปล่อยเว่ยถิงอวีไปนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อไม่นานหลังจากที่เว่ยถิงอวีแต่งงานเนี่ยทางด้านของจี้ยงเองแล้วก็เหอวี่เองแล้วก็คนอื่นๆก็ เรียกได้ว่าใส่ร้ายป้ายสีเว่ยถิงอวีค่ะก็คือเอ่อหมั่นไส้โดนข้อหาหมั่นไส้นะคะจับเออเจ้าจี้ยงกับเหอวี่เนี่ยให้คนไปเอากระสอบอะค่ะคุมหัวแล้วก็ไปทุบตีเขาเพราะฉะนั้นไอ้มุกเอากระสอบไปคุมหัวแล้วก็ทุบตีเนี่ยที่เราเห็นในละครนั้นทำผิดคนนะคะ <laughs> เออทำผิดคนจริงๆแล้วทำกับไอ้เจ้าเว่ยถิงอวีเนี่ยแหละค่ะในนิยายอะนะคะนี้เพื่อนๆอาจจะแบบเอ๊ะเหอวี่มันคือตัวละครตัวไหนซึ่งจริงๆแล้วมาเทียบกับใน ในส่วนของละครนั้นน่ะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวละครซูอี้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆใจเย็นๆนะมันมีเหออี้กับซูอี้แต่ว่าเหออี้เหออี้ในละครไม่มีคนที่มาชอบนางเอกของพวกเรากลายเป็นท่านอู่ซานนะคะคือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ที่จริงๆก็ชอบนางเอกแต่ว่าตัดเหออี้ไปซึ่งเหออี้มันเหมือนจะเป็นตัวละครซูอี้เพราะว่าซูอี้นั้นไปเอากระสอบคลุมหัวเจ้าเมืองที่ตอนที่จะอยากจะเข้าไปอยู่ในคุกกับพระเอกไปป้องกัน <laughs> ไปปกป้องพระเอกนะคะก็ต้องทำตัวให้มีคดีทางด้านของศาลต้าหลี่จะได้ส่งตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกใช่ไหมล่ะคือมันมันก็จะมีการแบบเออสลับรายละเอียดไปให้ตัวละครโน้นตัวละครนี้นะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเพื่อนๆจะงงเอาเป็นว่าเออเว่ยถิงวี่นี่ก็ยังคงเป็นผู้ชายซึ่งโดนแกล้งอยู่ตลอดเวลาแกล้งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเขาโดนซ้อมโดนอะไรจากทางด้านของแผนของจี้ยงกับทางเหอวี่แล้วเนี่ยเขาก็แบบไม่รู้เลยว่าใครว่ามาซ้อมเขาเขาก็ไปหาพวกหาฝูงนะคะไปถามท่านกู่อี้อีกทีหนึ่งว่าใครว่าเป็นคนสั่งอะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่มีใครบอกเขาเลยค่ะก็เพิกเฉยไปหมดเลยนะคะก็ถือได้ว่าเจ็บตัวฟรีค่ะต่อมาตัดฉึบตัดฉึบอีกนะคะหลังจากที่โต้เจ้าของพวกเราในนิยายแต่งงานกับซ่งโม่ไปแล้วเนี่ยเว่ยถิงวี่กับซ่งโม่เองนะคะกลายเป็น พี่เขยกับน้องเขยกันขึ้นมาค่ะทางด้านของเว่ยถิงหวีเองนะคะต้องการจะมีความสัมพันธ์ดีๆกับพี่เขยอย่างซ่งเอ่อเขาเรียกเรียกเรียกพี่เขยถูกไหมเออเขาเขาแต่งงานกับพี่สาวเนาะซ่งโม่อ่ะก็เลยอยากมีความสัมพันธ์ดีๆกับซ่งโม่นะคะทีนี้แม้ว่าปกติแล้วเว่ยถิงหวีเนี่ยจะมีอายุมากกว่าซ่งโม่ประมาณสามปีค่ะเพื่อนๆแต่เขาเนี่ยยังคงเรียกซ่งโม่ตามประเพณีเลยนะคะเรียกท่านพี่เขยท่านพี่เขยค่ะตามมารยาทนะคะไล่เรียงอันดับจากครอบครัวของภรรยาของเขาด้วยนะคะทีนี้ต่อมาค่ะในตอนที่มีเหตุการณ์โจรเข้าปล้นนะคะปล้นไอ อิงกัวกงเนี่ยแหละค่ะทางด้านของเอ่อเว่ยถิงวี่เนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ชายที่วิ่งไปแบบโอ้ช่วยพาเกณฑ์คนไปช่วยทันทีเลยนะคะอันนี้คือในในนิยายเนาะนี้แต่ว่าซ่งโม่นะคะตัวละครพระเอกของพวกเราในนิยายไม่ได้มีความรู้สึกดีๆต่อเว่ยถิงหวีเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังยังชอบลงโทษแล้วก็ชอบแบบหักหน้าเว่ยถิงหวีอีกด้วยในนวนิยายต้นฉบับค่ะนี่ในชีวิตที่แล้วนะคะเว่ยถิงหวีนั้นเป็นหนี้โต้เจ้าอยู่บางอย่างค่ะแต่ว่าในชีวิตนี้ชีวิตใหม่เนี่ยเว่ยถิงหวีนั้นไม่ได้เป็นหนี้โต้เจ้าเลยนะคะคำว่าเป็นหนี้ก็คือในชีวิตที่แล้วเนี่ยโต้เจ้าคือทำงานหนักมากเพื่อจะหาเงินมาให้พยุงพยุงครอบครัวตระกูลเว่ยของสามีก็คือเว่ยถิงหวีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนางเอกเสียสละหลายๆอย่างเลยนะคะก็ถือได้ว่าเว่ยถิงหวีนั้นเป็นหนี้นางเอกค่ะแต่พอมาชาติใหม่ในนิยายเนี่ยก็คือเว่ยถิงหวีไม่ได้เป็นหนี้อะไรทางด้านของโต้เจ้าเลยนะคะแล้วทั้งสองเนี่ยยังได้แบบพบกันแล้วก็พูดคุยกันอย่างเป็นทางการเพียงครั้งเดียวเท่านั้นในนวนิยายต้นฉบับค่ะเพื่อนๆซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับในละครเนาะแล้วก็คนที่ คิดร้ายต่อโต้เจ้าจริงๆนะคะ คือเว่ยถิงเจิ้นผู้เป็นพี่สาวของเว่ยถิงอี้นั่นเองนะคะ ซึ่งโต้หมิงน้องสาวของโต้เจ้าแล้วก็แม่เลี้ยงของตัวเธอนะคะ ก็คือหวังอิงเฉีย นี่ก็คือผู้หญิงที่แบบเลวๆใส่โต้เจ้าค่ะ ก็จะมีเอ่อเว่ยถิงเจิ้นมีเอ่อมีโต้หมิง แล้วก็มีทางด้านของหวังอิงเฉียนะคะ ในนิยายเอาละก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะแบบเออแบบมีความรู้สึกดีๆกับเว่ยถิงหวีบ้างนะคะ ในสิ่งที่เห็นในตอนที่หนึ่งของละครนั้นมันไม่มีในส่วนของงานต้นฉบับนั่นเองค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่แบบแบบเอ่อผู้หญิงเป็นใหญ่อะในบ้านอะนะคะ เอาจริงแม่เขาก็ต้องเชื่อแม่ เพราะแม่เป็นคนอ่อนโยนแม่แบบอ่อนแอด้วย แล้วก็พี่สาวนะคะ ใหญ่เว่ยถิงเจิ้นนี่โอ้โหค่ะ แบบ บ้าอำนาจสุดๆ เป็นผู้หญิงที่แบบคุมอยู่หมดเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเอาน้องอยู่ด้วย แล้วก็สั่งอะไรก็คือน้องชายก็ต้องบอกเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็ต้องรอ รอถามพี่สาวก่อน รอก่อนอะไรประมาณเนี้ย ชอบบอกกับเอ่อทั้งนางเอกทั้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็บอกไปอย่างนี้เอาละก็ถือได้ว่านะคะ เว่ยถิงอวีก็เป็นตัวละครในนิยายแล้วก็ถือว่าน่าสงสารตัวละครหนึ่งโดนแกล้งอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบดูแล้วเป็นผู้ชายอ่อนแอนั่นเอง แล้วก็โดนใส่ร้ายบ่อยๆค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวใน episode ต่อๆไปเดี๋ยวหวานจะแบบหยิบตัวละครมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะ ว่าในนิยายต้นฉบับแท้จริงแล้วเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ